เราคิดดูเป็นอย่างนี้แหละก็อย่างที่เคยพูดให้ฟังกันมาบ่อยๆอยู่แล้วว่าอันกีเลตันหาโลภโทสะโมหะเหล่านี้นะไม่มีอำนาจใดๆในโลกนี้ที่จะมากำจัดมันได้นอกจากบุญกุศลสติปัญญาที่อบรมให้เกิดขึ้นในจิตดวงนี้เท่านั้นแหละมัน จะกำจัดกิเลสดังกล่าวมานั่นได้ก็ไม่เห็นมีใครกำจัดมันได้พวกมีความรู้ในทางโลกเป็นด็อกเตอร์เป็นอะไรต่ออะไรสารพัดแล้วคิดคน้นเครื่องใช้ไม่สอยต่างๆได้อย่างวิจิตพิสดารตลอดถึงคิดค้นอาวุธยุทธภัณฑ์มาสังหาร ซึ่งกันและกันอย่างนี้ก็ได้วิเศษวิโสจริงๆนี่นะแต่ละบันคิดที่จะมากําจัดความโลภโกรธหลงมานะทิฏฐิอันนี้ออกจากกิจใจนี่ไม่ได้เลยลองคิดดูอันนี้เพราะฉะนั้นโลกนี้มันจึงร้อนเป็นไฟอยู่อย่างนั้นเนี่ยเพราะว่าคนไม่ได้สนใจในธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าผู้ใดมาสนใจในคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว น้อมธรรมะอันนั้นมาสู่จิตใจสร้างธรรมะเหล่านั้นให้เกิดขึ้นในใจได้แล้วกิเลสเหล่านี้มันก็เบาบางไปจริงๆนะนั่นแหละเมื่อกิเลสเหล่านี้เบาบางไปแล้วคนผู้นั้นก็ไม่ได้เบียดเบียนใครแล้วบบนี้นะถ้าหลายๆคนปฏิบัติตามอย่างว่านี้ทําให้กิเลสเหล่านี้มันเบาบางออกไปจากจิใจแล้วมันก็ไม่ได้เบียดเบียนคนอื่นเลยคนหมู่มาก เหล่านั้นก็ดีไม่ได้ทำใครให้เดือดร้อนเลยนี่นะลองคิดดูไอ้ธรรมานุภาพนะมันทำโลกคือหมู่มนุษย์เรานี้ให้สงบสุขได้ไม่ให้เบียดเบียนซึ่งกันและกันน,ะนั่นแหละถ้าพิจารณาไปอย่างนี้แล้วมันน่าปฏิบัติตามจริงๆนะพระธรรมคำสอนนี่นะ นักปราชญ์ทั้งหลายท่านพิจารณาเห็นคุณนานุภาพแห่งพระธรรมดังกล่าวมานี่แหละท่านจึงยินดีปฏิบัติตามเหมือนอย่างพระนางประชาบุรีโคตมีกับบริวารห้าร้อยนั่นเลยไปขอบวชกาาับพระศาสดาพระองค์ทรงให้เรียนเอาคารุทมแปดประการ ้ายินดีจะปฏิบัติตามครุธรรมแปดประการนี้ไดก้ก็เป็นอนว่าได้บวชในตำรากล่าวว่าพอพระนางประชาบุรีโคตมีได้ฟังพระอาน,นุนแสดงให้ฟังอย่างนั้นแล้วก็เกิดปีติยินดีขอน้อมรับเอาคุรุธรรมแปดประการนี้ไปปฏิบัติตามจนตลอดชีวิต ไม่มีเงื่อนไขไม่มีข้ออุทธออรณ์ใดๆทั้งหมดออยินดีน้อมรับปฏิบัติตาม <c oughs> แล้วในที่สุดท่านเหล่านั้นก็หลุดพ้นจากกิเลสตัณหาบรรลุสึงซึ่งพระนิพพานได้ทั้งห้าร้อยอย่างนี้แหละผู้ที่ มีความเชื่อความเลื่อมใสในคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐจริงๆอย่างนี้แล้วเมันก็ยิ่ดีปฏิบัติตามแหละถ้าหาว่าความเลื่อมใสในี่ไม่เพียงพอมันก็ปฏิบัติตามได้บ้างไม่ได้บ้างไม่ครบถ้วนเลยเป็นอย่างนั้น ถ้าผู้ใดมีความเชื่ออย่างแข็งแรงทั้งประกอบไปด้วยปัญญาอีกด้วยอย่างนี้แล้วก็สามารถที่จะปฏิบัติตามคำสอนของพระองค์ได้เต็มที่เลยไม่ได้คิดว่าเหลือวิสัยไม่ได้คิดว่าลำบากยากเย็นเหลือเกินการปฏิบัติตามพระธรรมนี้ไม่มีเลยอ ท่านผู้หลุดพ้นไปได้เหล่านั้นนะท่านถือว่าได้ปฏิบัติตามพระธรรมแล้วนั้นสบายใจมากแล้วเมื่อพระธรรมบังเกิดขึ้นในใจแล้วกิเลสตัณหามันก็กลัวพระธรรมนั้นมันก็ไม่ลุกลามขึ้นมาได้มันไม่มีอิทธิพลที่จะมาครอบงมจิตใจผู้ที่ตั้งมั่นอยู่ในพระธรรมนั้นได้ ผู้ตั้งมั่นอยู่ในศีลอยู่ในเมตตากรุณาอย่างที่ว่ามาแล้วนั้นโค้มโกรธมันก็กลัวมันก็ไม่กล้าครอบงามจิตของผู้นั้นได้นนผู้ตั้งมั่นอยู่ในทานการให้การบริจาคอย่างนี้ความโลภความตนีความหวงแหนมันก็กลัวมันก็ไม่กล้าเข้ามาครอบงาำของผู้นั่น ครอบงมจิตของผู้นั้นได้ผู้ใดมีภาวนาอยู่มีสติมีสมาธิมีปัญญาประจำอยู่กับใจเสมออย่างนี้นะไอ้ความหลงมันก็กลัวไม่กล้าไปครอบงมจิตท่านผู้เชี่นนั้นได้ท่านผู้เชี่นนั้นจะเป็นผู้ตื่นอยู่ตลอดเวลา คำว่าตื่นอยู่ก็หมายความว่ารู้แจ้งในความดีความชั่วของโลกอันนี้ตลอดเวลาเลยอ,อันนี้เป็นความดีท่านก็รู้แจ้งอันนี้เป็นความชั่วก็รู้แจ้งเมื่อรู้แจ้งแล้วมันก็ไม่ยึดถือแนละ้วเพราะความดีความดีของโลกเช่นอย่างว่านายกนางขอทำดีพูดดีอะไรอย่างนี้นะ แทนที่ว่าจะไปรักใครว่านายกอนางขอนั้นเป็นคนดีแล้วจะไปรักใครยืดชื่นชมยินดีนายกในขอนั้นไม่เป็นนะนั่นก็รู้แล้วว่าดีดีความดีของเขาก็เขาทําดีความดีนั่นก็อํานวยความสุงให้แก่เขาออย่างนี้นะก็ของใครของมันนะแล้วจะไปยึดเอาของเขามาทําไมอ่ะนั่นเลย ก็อย่างว่านั่นแหละเคยเป็นมาแล้วนะนักบวชบางรูปบางร่งางพอเห็นทายกทายิกามาปฏิบัติดีปฏิบัติตรงต่อเข้าไปแสดงความเลื่อมใสนับถือมากๆเข้าไปเอาแล้วใจเข้าไปผูกพันเข้าไปแล้วว่าแหมคนนี้เป็นคนดีจริง นั่นไม่ถือว่ารู้แจ้งในความดีนั่นนี่ก็ความดีนะของใครของมันเงินใครเงินมันต่างคนก็ต่างจับจ่ายของใครของมันเราจะไปเอาเงินของผู้อื่นมาจ่ายเขายังให้อะไรอ่ะ,ะนั่นเลยเงินของใครของคนนั้นก็จ่ายเองอันนี้ความดีของใครทําผู้นั้นก็ได้ดีไปผู้ใดทําดีได้ขั้นไหนก็พ้นทุกไปได้ขั้นนั้น ตนทำดีตนละกิเลสไปได้เท่าไหร่ตนก็พ้นทุกไปได้เท่านั้นถ้ามีโอปัยญโกน้อมเข้ามาอย่างนี้ได้มันก็ไม่ไปผูกพันกับใครเ,เราก็ผูกพันกันตั้งแต่ภายนอกเรื่องการช่วยเหลือสงเคราะห์ซึ่งกันและกันไปเท่านั้นเองแต่ภายในจิตใจไม่ได้ไปผูกพันกับใคร มีแต่ผูกพันอยู่กับความดีความจริงที่บังเกิดขึ้นในจิตใจของตัวเองนี้ตนเองรู้จริงอย่างไรก็รักษาความรู้จริงอันนี้ไว้อย่าให้มันเสื่อมนี่อย่างนี้แหละท่านจึงเรียกว่าคนมีภาวนามีสมาธิด้วยมีปัญญารู้แจ้งทั้งดีทั้งชั่วตามเป็นจริงรู้แจ้งแล้วไม่ยึดถือ ไม่ยึดมัน่นจึงได้เรียกว่ารู้แจ้งเพราะว่าความดีนะมันก็ไม่เที่ยงเหมือนกันความชั่วก็ไม่เที่ยงเหมือนกันถ้าผูใ้ใดยึดถือมาไว้ในใจเดี๋ยวมันก็เกลียดกันชังกันเลยคนพวกนี้มันน่าเกลียดจริงๆเหรอะะเป็นคนไม่ดี<อ>เนี่ยมันก็แสดงอาการเกลียดชังกันเข้าไปแล้ว ถ้าไปเห็นคนใดเขามีกิริยามารยาทดีแล้วมุนละไมเข้าไปนอยแม้คนนี้ดีจริงนะเดี๋ยวก็ไปผูกพันกับเขาเข้าไปแล้วอย่างนี้นะจิตมันลำเอียงไปอยู่นั้นมันจะพ้นทุกข์ไปได้ยังไงแล้วมันพ้นกิเลสไปไม่ได้เลยต้องเข้าใจเพราะความดีความชั่วมันเป็นส่วนโลกิยธรรม ถ้าดีมีอยู่ที่ไหนชั่วมันก็มีอยู่ที่นั่นเหมือนอย่างพื้นแผ่นดินนี่แหละดินมีอยู่ที่ไหนหญ้าพืชพันธ์ต่างๆมันก็มีอยู่ในที่นั้นแหละมันเป็นอย่างนั้นอันนี้เหมือนกันแหละบุญกับบาปเป็นของคู่กันมาแต่ไหนแต่ไรต้องเรียนให้รู้ไว้เพราะจิตของคนเรามันคล้องอยู่ในบุญกับบาปนี่แหละ มันจึงหลุดพ้นจากทุกไปไม่ได้บัดน,นี้พระพุทธเจ้ายังได้ทรงสั่งสอนให้พุทธบริษัททั้งหลายนั่นนะเอาให้เพียรพยายามละความชั่วไปก่อนบัดน,นี้นะยึดเอาความดีเป็นที่พึ่งทางใจไว้มันเป็นอย่างนั้นพยายามสมทานมั่นในศีลให้ได้ เมื่อมั่นในศีลได้แล้วอย่างนี้มันก็ไม่ได้ทำความชั่วอย่างหยาบนั้นเมื่อมาเจริญสมาธิภาวนาเจริญเมตตากรุณาเข้าไปไอความชั่วอย่างกลางมันก็สงบลงนะมันเป็นอย่างนั้นเมื่อความชั่วอย่างกลางมันสงบลงจิตสงบรวมลงเป็นหนึ่งแล้วบรรดาบุญกุศลความดีทั้งหลายมันก็ หมายเอาตัวความสงบนั่นแหละบะนี้นะมันหลอมตัวเข้านะะอบุญกุศลความดีทั้งหลายมันหลอมตัวเข้ากับจิตจิตสงบตั้งมั่นลงไปแล้วก็อยู่ตรงนั้นแหละบะนี้บุญนะกุศลนะไม่ได้อยู่ข้างนอกวะนี่อการคิดเพ่งไปว่าทำอย่างนั้นได้บุญทำอย่างนี้ได้กุศลอะไรเท่าไรไปอันนั้นไม่ใช่ตัวบุญนี้ต้องเข้าใจ มันเป็นเรื่องสาเหตุที่จะได้ให้เกิดบุญกุศลต่างากบทตัวบุญจริงๆแล้วคือการทำใจให้สงบลงไปจากอารมณ์อันที่น่ายินดียินร้ายต่างๆนี่นะนี่แหละเมื่อใจรวมลงเป็นหนึ่งเข้าไปแล้วมันก็ก็รู้ได้เลยแหละทุกคนรู้รู้ได้นะรู้ได้ว่าอ๋บุญนี่เป็นอย่างนี้ ตัวบุญนี่เป็นอย่างนี้ผู้ใดรู้จักตัวบุญคือคือตัวความสงบใจนี่ได้แล้วมันก็ไม่หลงไหลไปในเรื่องอื่นเลยแบบนี้นะมเมื่อทำตนรักษาใจให้เป็นปกติอยู่แล้วใครจะว่าตนไม่มีบุญใครจะว่าตนเป็นยังไงก็แล้วแต่มันนะไม่ได้ตื่นเต้นไปกับใครใครจะว่าตนไม่ดีอย่างไรก็แล้วแต่ ผู้นั้นไม่วันไหวไปตามคารมคมคายของใครต่อใครเลยอออย่างนั้นการที่บุคคลมีปัญญาไม่ยึดเอาอารมณ์ต่างๆทั้งส่วนดีและส่วนชั่วดังกล่าวมานี่นะไว้ในใจนั้นท่านเรียกว่าปัญญาหรือว่ากุศลธรรมก็ได้ต้องให้เข้าใจเราจะไปสงสัย เรื่องบุญเรื่องบาปยังไงกันอีกต่อไปถ้าบำเพ็ญจิตใจมาได้ถึงขั้นนี้แล้วความสงสัยลังเลในเรื่องบุญเรื่องบาปมันต้องหายไปเป็นอย่างไน,น <c oughs> ดังนั้นนะให้พึ่งพากันเข้าใจให้เป็นขั้นตอนไปอย่างนี้ในขั้นต้นนั่นเราก็คำนึงดู กายวาจาใจของตอนเนี่ยตนละบาปแล้วจริงหรือข้อที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติว่าทําอย่างนั้นเป็นบาปพูดอย่างนี้เป็นบาปเราละมันแล้วหรือยังถ้ารู้ตัวได้ว่าละมันแล้วอย่างนี้รู้ชัดๆในใจจริงๆนะว่าละมันจริงๆพอทบทวนดูแล้วแต่ละวันแต่ละเวลาได้มีสติสัมปชัญญะ ระมัดระวังความประพฤติทางกายทางวาจาสเสมอมาอย่างนี้นะนี่ก็รู้ชัดว่าตนไม่มีบาปนี่การฝึกตนนะมันต้องให้รู้เป็นขั้นๆไปอย่างนี้นะเมื่อรู้ว่าบาปไม่มีในจิตใจของตนแล้ววันนีออ้จิตใจมันก็เบิกบานผ่องใสแล้วนั่นแหละ เราน้อมลงสู่ความสงบมันก็สงบลงได้ง่ายแบบนี้นะนั่นละเพียงเจริญอนาปานสติกำหนดลมหายใจเข้าหายใจออกไปมาอยู่อย่างนี้ไม่นานใจมันก็รวมลงได้เลยเพราะมันไม่มีาบาปมารบกวนนะเป็นอย่างนั้นเพียงแต่อารมณ์ความคิดธรรมดาธรรมดาไปเฉยๆนี่นะมันไม่มีอิทธิพลรุนแรงอะไรอย่า นนั้นเราเพ่งลมหายใจเข้าหายใจออกเข้าไปอารมณ์เหล่านั้นมันก็ระง,งับไปจิตที่มันจะคิดเลื่อนลอยไปตามอารมณ์อันที่ไม่ใช่บุญไม่ใช่บาปต่างๆมู่นั้นนะมันก็ระง,งับไปด้วยอำนาจแห่งสตินั่นแหละมันเพ่งเข้าไปภายในจิตนั้นนะไม่ท้อไม่ถอย สติมันแก่กล้าเข้าไปเท่าใดจิตนี้มันก็ค่อยสงบลงไปเท่านั้นเลยให้พึ่งเข้าใจชัดๆว่าจิตใจจะสงบลงไปได้จริงจังอาศัยสติแท้ๆเลยถ้าปราศจากสติแล้วจิตนี้สงบลงไม่ได้สติต้องเพ่งต้องกำหนดรู้อยู่ที่รู้เลย ไม่ได้ระลึกไปที่อื่นเลยวันนี้นะเมื่อเอาเข้ากระชั้นซิทิเข้าไปจริงๆแล้วสตินั้นไม่ระลึกไปที่อื่นเลยมีแต่กำหนดรู้ความรู้อย่างเดียวเท่านั้นเป็นอารมณ์อยู่เมื่อจิตนั้นมันมีสติประคองอยู่นั้นนะมันก็สงบอยู่ได้แล้วมันก็ไม่เผลอไม่คิดไม่ฟุ้งไปทางอื่นเลยมันก็ค่อยสงบลงสงบลง เมื่อเพ่งไปไม่ท่อไม่ถอยเท่าไหร่จิตมันก็ยิ่งละเอียดลงไปเท่านั้นนะ,ะหนึ่งนี่แหละเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงได้ทรงเปล่งพระอุทานว่าในการใดพรามทั้งหลายมีความเพียรเพ่งอยู่ในการนั้นพรามเหล่านั้น ยอมรู้แจ้งว่าทำทั้งหลายเกิดแต่เหตุนั่นแหละคำว่าทำทั้งหลายเกิดแต่เหตุนี่ก็มันก็นอย่างที่อธิบายมาแล้วนั่นแหละทำทั้งหลายที่เป็นบุญเป็นกุศลเป็นบาปอากุลต่างๆนี่ก็มีใจเป็นใหญ่เป็นผู้ปรุงผู้แต่งขึ้นนี่ก็รู้ชัดอย่างนี้มาในเมื่อใจไม่ปรุงขึ้นแล้วมันก็ไม่มีอื เมื่อใดทำทั้งหลายปรากฏแก่พรามผู้มีเพียรเพ่งอยู่เมื่อนั้นพรามทั้งหลายยอมรู้แจ้งว่าเหตุปัจจัยทั้งหลายระงับดับไปแล้วจากดวงจิตนี้เหตุปัจจัยก็คืออวิชชาตันหานั่นเลยความโลภโกรธหลงบนุนะีรรเราหมายความว่าเพ่งดูจิตตัวเองก็เห็น เห็นว่าอวิชชาตันหาเนี่ยความโลภโกรธหลงหมูนี้มันลัง,งับไปจากดวงจิตก็ก็รู้ก็เห็นอันเนี้ยที่ว่าเหตุปัจจัยนั่นนะเหตุปัจจัยเหล่านี้มันลังงับไปเมื่อใดทำทั้งหลายปรากฏแก่พราหม์ณผู้มีเพียรเพ่งอยู่เมื่อนั้นพราหม์ณทั้งหลายย่อมกำจัดมานและเสนามาน ให้หมดสิ้นไปดุดดังที่พระอาทิตย์ส่องแสงขึ้นสู่ท้องฟ้าทำลายความมืดให้หายไปฉะนั้นอันนี้แหละพระศาสดาเมื่อได้ตัดสู้แล้วได้ทรงปลิ่งอุทานอย่างนี้ขึ้นมาก็เพื่อให้พุทธบริษัทนั้นได้เอาไปปฏิบัติไปตามแนวนี้ เ,เพียนเพ่งดูจิตตัวเองนี่ว่ามันยังมีกิเลสอะไรมารบกวนจิตใจในี่อยู่นี่ไม่ใช่ว่าพอเพียนเพ่งพินิษแล้วกิเลสมันจะหมดจะแห้งไปเลยไม่ใช่เมื่อกิเลสอันใดมีกิเลสน,น,นั้นะมันจะโผล่ขึ้นมาเมื่อรู้ตัวของกิเลสนั้นแล้วก็กําหนดละมันไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละการทําความเพียนเพ่งพินิษนี่นะ ให้เข้าใจเมื่อเมื่อละมันไปแล้วมันก็ยังวกเวียนเกิดขึ้นมาอีกอยู่ความคิดอันนั้นอันนี้ก็ใช้อุบายปัญญาสอนจิตนี้เข้าไปมันยังพอใจในอารมณ์อันใดอยู่ก็สอนจิตให้เบื่อหน่ายในอารมณ์อันนั้นโดยยกอุป,าม,ปมาอุปมาต่างๆมาอมสอนจิตตัวเองนี่แหละเปน็นเงิน อย่างเช่นความโกรธนี่ท่านอุปมาไว้เหมือนกับไฟนี่ธรรมดาไฟนี่มันไหมไม่เลือกเลยจะเป็นไหมสดไม่แห้งอะไรก็ตามมันไหมทางนั้นเลยจะเป็นสัตว์เป็นคนเป็นอะไรก็ช่างมันไหมทางนั้นเลยนี่แหละไอความโกรธนี่ก็เช่นเดียวกันนะเมื่อบุคคลใดไม่ละมันสะสมให้มันนองมากเข้าไปแล้ว มันฆ่าได้ตลอดถึงมารดาบิดาผู้มีพระคุณอย่างสูงสุดทีเดียวเรียกว่าทำบาปได้อย่างสูงสุดเลยระเดียวอำนาจห่นความโกรธเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นเหมือนกับไฟเนี่ยเมื่อมันได้เชื้อแล้วมันไหม้ไปไม่เลือกเลยนี่ข้ออุปมาอย่างนี้นะเมื่อเรายกออกมาสอนใจเข้าไปใจนี่มันก็รู้แจ้ง มันก็เห็นโทษแห่งความโกรธนั่นได้อย่างอย่างมากทีเดียวการทำให้จิตเห็นโทษของกิเลสนี่แหละสำคัญมากไม่ใช่น้อยนะเพราะเมื่อมันไม่เห็นโทษแล้วมันไม่เบือ่เอเรื่องมันนะเมื่อมันไม่เบื่อแล้วมันก็ไม่คลายาไม่คลายความยึดความถือมันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นอย่าพากันไปนิ่งนอนใจ เมื่อกิเลสอันใดมันรบกวนจิตใจตัวเองอยู่แล้วกำหนดใจให้แน่วแน่ลงไปแล้วก็หาอุบายมาสอนใจตัวเองอย่างที่แนะนำสั่งสอนมานี่แหละเมื่อใจมันได้รับอุบายที่ถูกต้องด้วยดีแล้วย่างนี้มันก็เห็นโทษเลยวันนี้นะเห็นโทษของกิเลสตัณหาเหล่านั้นเลยเช่นความรักหมู่นี้นะพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า ความรักนี่ขึ้นต้นนั่นหวานอร่อยจริงนะแต่ตอนปลายนั้นขมขื่นมากอย่างนี้เลยพราะองค์อุป,ปมาเหมือนอย่างยาพิษเคลือบน้ำตาลนะเมื่อบุคคลไม่รู้จักว่ายาเม็ดนี้นะมันมียาพิษอยู่ภายในนั้นเขาเอาน้ำตาลเคลือบไว้ เข้าใจว่าเป็นยาที่บริสุทธิ์ก็รับประทานเข้าไปทีแรกนี่มันก็หวานเลยเพราะว่าน้ำตาลมันเคลือบอยู่ภายนอกนี้อันพอก,กลืนเข้าไปถึงกระเพาะแล้วน้ำตาลละลายยาพิษนั่นออกฤทธิ์แล้ววัดนี้เอาแล้วได้รับความเจ็บปวดทุกขเวทนาเข้าไปอย่างแรงกล้าไปเลยถึงกับสิ้นชีวิตไปกับยาพิษนั่นก็มีเละเป็นอย่างนี้แหละ นี่อุปมาเหมือนอย่างคนผู้ไม่เห็นโทษแห่งความรักความใคร่นี่แหละเมื่อมันเกิดความรักความใคร่ขึ้นในใจแล้วก็นึกว่าเป็นเรื่องดีก็ปล่อยให้มันรักไปวิตกวิจารไปในเรื่องที่ตนรักตนชอบนั้นเมื่อวิตกวิจาร์ไปเท่าไหร่ความรักมันก็ยิ่งรุนแรงขึ้นเท่านั้นเลยเมื่อความรักมันร,รุนแรงขึ้นเต็มที่แล้ววะนี่ มันจะทำบาปได้เลยวันนี้ถ้าเป็นภิกษุสามเณรอยน่างนี้ล่วงพระวินัยได้เลยไม่กลัวแล้วบาปอะถ้าเป็นคราห์ตก็เหมือนกันนะก็ไปล่วงศีลของคราห์ดที่ตนสมทานมาแล้วนั่นได้อย่างไม่สะทกสะทานเลยอำนาจแห่งความรักความใครน่นี่มันทำให้คนเราหน้ามืดอ่า ใจมืดมองไม่เห็นโทษไม่เห็นทุกข์ที่จะตามสนองตนไปทั้งในปัจจุบันและเบื้องหน้าแต่อย่างใดนี่เพราะฉะนั้นจึงว่ากิเลสต่างๆเหล่านี้นะมันเป็นหน้าที่ของทุกคนที่จะต้องละมันนะไม่ว่านักบวชไม่ว่าฆรางหัทเหมือนกันหมดถ้าไม่เพียรพยายามละมันแล้วมันก็ก่อทุกข์ให้ ไปในสงสารอันนี้ไม่รู้จักจบจักสิ้นแล้วทุกในมนุษย์โลกนี่ก็ยังทำเนานะถ้าไปทุกอยู่ในอบายภูมิทั้งสี่ไปตกนรกแล้วก็มันแย่จริงๆอ่ะม,มันทุกข์หลายเพราะฉะนั้นต้องมีอุบายทุกคนต้องมีอุบายสอนใจตัวเองให้มันได้อ่ม อันกิเลสมันจะเบาบางไปได้ก็เพราะว่าตนมีอุบายสอนใจให้เห็นโทษของกิเลสดังกล่าวมานั่นแหละอย่าไปสงสัยอย่างอื่นเลยว่าเอ๊ะทำไมกิเลสนี่มันถึงไม่หมดไปสักทีมันทำไมมันถึงไม่เบาบางไปสักทีอย่าไปสงสัยการที่กิเลสไม่เบาบางก็เพราะว่าตนไม่ทำใจเป็นสมาธิตนไม่เจริญปัญญา ไม่หาอุบายมาสอนใจตัวเองนี่ฉันว่าอย่างว่าทำก็ทำเพียงแค่สมาธิถ้าไม่ใจสงบไปชั่วระยะหนึ่งแล้วก็แล้วไปเลยไม่ได้ใช้อุบายปัญญาอะไรมาสอนจิตตัวเองให้เห็นโทษให้เบื่อให้นายกิเลตันหาดังกล่าวมานั่นนะนี่ก็ได้ชื่อว่า ผู้นั้นก็จะต้องตกเป็นทาสของกิเลสและกองทุกข์อยู่อย่างนั้นล้ำไป ừ, เพราะฉะนั้นเมื่อได้ยินได้ฟังอย่างนี้แล้วก็พึ่งพากันตั้งอยู่ในอปปมาธธรรมคือความไม่ประมาทพยายามฝึกฝนอบรมกายวาจาจิตของตนให้เป็นไปตามธรรมบรรยายที่แสดงให้ฟังมาโดยลำดับนี้ ก็คงจะได้รับผลไม่มากก็น้อยดังแสดงมาขอจบลงเพียงเท่านี้